โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนออนไลน์กับคนอื่น EP แรกนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูทีมของผมเลยดีกว่า ผู้สาวตัวผมใช้เป็น ติโบกูตัวแผงหลัง4ตัว แบ็กซ้ายครับ ฟิลิเป้หลุยกองหลัง2ตัวนี้ใช้เบนาเทียกับ โอตาเมนดี้ครับ แบ็กขวานี่ เป็นลูคัสพิเชค ปีกซ้าย เป็นดาบิดซิลวา กองกลางเป็นโทนี่โค้ด ปีกขวาเป็นแกเรตเบล เฮ้ยเรียกปีกวะไม่น่าใช่อะ <laughs> แล้วพูดอะไรลงไปเนี่ย เปลี่ยนเป็น โรดิเกส โอเค ขอตาพ่อหน้าเถื่อน อริสไป เบนเตม่าไม่เคยลองใช้เลย ดีหรือเปล่าไม่รู้ เปลี่ยนเปเป้กับเบนาเทีย อ๋อ โอเค ถ้าคุณจะออนไลน์นะครับ คุณกดไปที่ DREAM LEAGUE ออนไลน์ข้างล่างสุดแล้วนี่ครับตัวนี้ครับ ที่มันมีโลโก้แล้วก็10แล้วก็มีดาวครับ นี่ครับกดเข้าไปเลยครับ แล้วกดอันสีแดงข้างบนครับ ที่เป็น DREAM LEAGUE ออนไลน์ครับ นี่ครับ ผมอยู่ดิวิชั่นที่10เล่นไป5นัดใน6เกมครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายของดิวิชั่นที่10ครับ คือเหมือนฟีฟ่า16อ่ะ เก็บแต้มที่มันต้องการคือ18แต้ม ก็ประมาณนี้ครับ หรือกี่แต้มถึงจะเลื่อนชั้นเนี่ย นี่ผมกำลังหาคนออนไลน์ด้วยนะ โอ้โห คนสหรัฐอเมริกาอีกแล้วเหรอ กระตุกไหมเนี่ย ถ้า มันกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะกระตุกอ่ะ ดู ตี 3โอ้โห กระตุกแน่นอนเลย ดูดิ โอ้โห คนพ่อคนแม่กระตุกอ่ะ กูตัวเบาๆโอเค นี่อ่ะ ว้าว อุ๊ย มันล้ำหน้านี่หว่า ล้ำหน้าในจังหวะแรกอ่ะ โอ้ เฮ้ย นี่อ่ะ คือหลังอย่างเดียว ไม่ได้คือหลังอย่างเดียวเอาเมสซี่ไม่ถึงว่ะ แต่ผมไม่ตั้งใจจะตื่นนะ ผมปวดท้องมากเลย มันปวดท้องไงไม่ถูก นี่ยังมีอารมณ์มาเล่นเกมอีก ตอนนี้ก็จะครบ100 ซับแล้วนะครับผมท่านผู้ชม กิจกรรมเล็กครับ ผมไม่ได้มีงบแบบ ลูกเศรษฐีเงี้ย จ่ายกิจกรรม 2-3 หมื่นก็ไม่ใช่นะ นำนะครับจากทิววอลคอต ต้องเจอคนไทยด้วยกันครับ ไม่กระตุกเลยครับ พลาดอะไรหนุ่ม พลาดอะไรหนุ่ม นายพลาดแล้ว นำเลยครับ 2-0 เดี๋ยวดูส่งดูจ่ายอ๋อ เรียบร้อย อ้าว เขาออกเหรอ สงสัยอะ หรือว่าเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวหรือเปล่า ว่าแต่ว่าเหลือ1หลอดอะ สงสัยจะเปลี่ยนตัวครับ ใกล้หมดเวลาแล้ว ใช่ด้วยครับ เปลี่ยนตัวครับ นี่อ่ะ โอ้โหมอริดล้ำหน้านิดเดียวอ่ะ โอ้โหไปแล้วครับ เมสซี่ครับ ลีเดียวเอ้า อะไรอ่ะ to play game คืออะไรอ่ะ โอ้ผมชนะในดิวิชั่นที่10เหรอ ผมขึ้นดิวิชั่น9แล้วครับอ๋อคือ6แต้ม มี6ชนะ คือเอาง่ายๆดิวิชั่น10อ่ะ คุณต้องมี6แต้ม คุณถึงจะได้ขึ้นดิวิชั่นที่9ประมาณนี้นะ เนี่ยแค่นี้ผมก็ขึ้นในระดับผมอยู่ ดิวิชั่นที่9เนี่ย คุณดูดิครับ ที่จะเป็นทีมลีกออนไลน์แล้วก็ นี่ครับ ต้องการ7แต้มหรือไม่ก็12แต้มครับ อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้เลยนี่หว่า มันก็ดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ทำเป็น part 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 ได้เลยเนี่ย แต่ว่ากินนี้เล่นไม่จบอ่ะ อ้าว มันจะเกิดปัญหาอะไรนะ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตมากกว่านะ ถ้านานขนาดเนี้ย ผมว่าเป็นที่อินเทอร์เน็ตผมแล้วล่ะ Wi-Fi ผมก็ ไม่ได้อะไรเลยนะ EP แรกนี่ทำไมมัน เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ เหลือเป็น ดิวิชั่นที่ 9 แล้วท่านผู้ชม ค่อนข้างเยี่ยมเลยครับ เฮ้ย ได้เลย โอ้ คน โอ้ สหรัฐอเมริกานี่ว่ะ ทำไมเจอแต่คนสหรัฐอเมริกา แต่เจอคนไทย หรือว่าที่ประเทศเขาเวลาตี 4วะ ไม่เข้าใจอ่ะ เนี่ยดู บอกได้ถึงความแหลกเลยอ่ะ ถ้าแหลกมากนี่ผมออกเลยนะ จริงผมพูดเลย เดี๋ยวผมดูทรงอะ เขาขยับไม่ไปเลยอะ ผมว่าเขาน่าจะแหลกมากกว่าผมนะเนี่ย เดี๋ยวผมก็คงต้องออกแล้วล่ะ จริงๆ โอ้โห มันเสียจังหวะว่ะ แต่ว่าบางจังหวะนี่มันก็ลื่นนะ โอ้โห กินนี่เต็มหลอดเลยอะ เนี่ย ข้างบนนะท่านผู้ชม ข้างบนขวามือสุดเลย คือ โอ้โห ออตาเมนดี้เยี่ยม โอ้ล้ำหน้าปะวะ ไม่ล้ำนะ ชิปอย่างเหนือชั้นไม่ผ่านว่ะ จะโชว์ชิปอย่างเหนือชั้น เกมนี้ทำไมมัน ดูลื่นๆนิดนึงวะ เฮ้ยชื่อก็ใช้ได้นี่วะ นี่กับคนนี้ก็โอเค อุ้ย ล้ำหน้า โอเค อุ้ยเต็มหลอดเลยอะ โอ้ย เปเป้พอมุก เอายังไงเนี่ย เปเป้ จ่ายมาไม่ถึงอ่ะ โอเค ลูคัสพี่เช็คทุ่มเหรอ พี่เช็คทุ่มเลย โอ้โห คือผมจะมงกลับไปในให้เมสซี่อะแต่ว่า เป็นไงโอตาเมนดี้โอ้โหยิงไกลอ่ะ ไม่มีอะไรอ่ะเอ้า คือมันก็เล่นมันลื่นนะแต่ว่าทำไมมันมีปัญหาแบบนี้หรือว่าเป็นที่เน็ตผมนะ สงสัยเป็นที่เน็ตผมมากกว่านะครับท่านผู้ชม ถ้าผมพูดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยผมมันเริ่มแหลกแล้วนะ มุมขวาบนเหลือ3หลอด นะครับ เรียบร้อย เที่ยววาคอร์ดครับ แนะนำว่าท่านผู้ชมไม่เล่น ตอนเช้าประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นนะไม่ก็ ช่วงสายๆครับ คนไทยเล่นค่อนข้างจะเยอะครับ ก็ออนไลน์ขอชื่อคนไทยครับ เพราะเจอออนไลน์เจอฝรั่งบางคนนี่ กระตุกมาก แบบผมเนี่ยกระตุกบ้างไม่กระตุกบ้างเอ้า จุดโทษอะไรอ่ะ เรามีความน้ำใจนักกีฬาครับ เราไม่รู้ว่าได้จุดโทษอะไร เรายิงออกเลยครับ เพราะเราไม่รู้ว่า เราได้จุดโทษจากลูกปัญญาอ่อนเราก็จะ ไม่เลยครับไม่ยิงครับ เตะออกหลังเลยครับ โอ้โห เนี่ยได้จุดโทษแบบนั้น ว่าไม่อย่างเนี่ย อุ้ย เปเป้โดนใบแดงเหรอ ขวาโอ้โห ไม่เอาเรื่องว่ะ โอเคโอเค โอ้ยไม่ผ่าน เอ้า เมื่อกี้นี่อ่านว่าหุ่นเตล่าหรือเปล่านะ นี่เขาเรียกว่าสายเสีย เสีย corner kick นี่ครับมันจะขึ้นบอกว่า อะไรครับแต่ว่าจะลงท้ายด้วย kick กับ in เสมอครับ นี่ครับ goal kick ครับ ก็คือยิงครับยิงประตู อะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับครึ่งแรกจบด้วย สกอร์ เท่าไหร่ครับ 1-1นะครับ เบนเซม่า ไป มันก็วิ่งไวทั้งคู่อ่ะ โอ้โห เจมส์ลุยเกต เอ้ย ตักทางนี้อยู่ อ้าว สวานสเนปเปอร์ ซอง โอ้โห ติดเซฟครับ เดี๋ยวนี้ผมจะสอนเป็น EP แรกแล้วกันครับ ส่วน EP ที่2นี้ผมจะเล่นกับเพื่อนโดยใช้เน็ตเดียวกันครับ แบบว่าเปิด Wi-Fi Hotspot ให้กันครับ แต่มันน่าจะเป็นวิธีที่2ที่ผมจะรีวิวนะครับ โบ้ง โอ้โห หักข้อมากไปหน่อย คลิปนี้ก็จะประมาณ 15 นาทีนะ อ้าว อ้าว ร้อนเลยครับ อ้าว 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 นี่หัวร้อนนะครับ ไม่ใช่อะไร ดูครับจ่ายอย่างนี้ เรียบร้อยดีครับ เฮ้ย ฝรั่งคนนี้มันใช้ได้นี่หว่า เอ้ย เอ้ย ล้ำหน้าไปก่อน เปเล่ แบบนี้ก็ ถ้าสำหรับผมก็ถือว่าโอเคครับ กระตุกเป็นบางช่วงครับ ก็มันถามว่าลื่นไหม ก็ยังลื่น ลื่นหน่อยนะ แต่แบบนี้ กระตุกบางจังหวะนะ โอ้โห เหลืองอีกครับ <laughs> เสียฟรีคิกอะ เฝ้าเสาหน่อย ให้มึงเฝ้าเสาไม่ได้ออกไปจากในนอกสนาม โอ้ย เข้าไปในตะข่ายเลย แล้วดูโก กูตัวมองนั่ง เหมือนมองฟ้า โอเค อุ๊ย เดี๋ยว พักหลังมาเริ่มไม่ใช่แล้ว พี่เช็ค คืนมา กูตัวไปเลย โอ้ย เจมส์ลุยเกต ไม่ถึงว่ะ นี่แหละ เปิด ข้ามมา โอ้โห หลอกยิงเลยนี่หว่า พญาลิงครับ แกเรตเบลครับ ผมว่าจะฟูลมาริกนะ เพราะผมเชียร์มาริกอะ ยิงด้วยบีครับ แต่ว่ากดสุดหล่อครับ ไม่มีปัญหาครับ เรียบร้อยแล้วครับ 3-1 ก็ไปแล้วครับ 3 แต้ม 3 แต้มชิวๆครับ โอเค นี่ครับ โอ้ มาแล้วโอ้ยเบนเซม่าโดนเสียบอะ ทำไมผมเสียบแล้วผมเสียเหลืองอะ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชม มันต้องเดอะแมทนี่เป็นเมสซี่เหรอวะ ยิงประตูสุดท้ายเนี่ย ไม่เอาครับขอบใจ นี่ครับผมมี3แต้มนะครับ ผ่านครับ โอเคครับ โอ้ต้องการอ๋อนี่มันก็จะบอกว่าต้องการกี่แต้ม มันต้องการ12แต้มครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยผม วันนี้ผมก็ขอจบคลิปด้วยชื่อคลิปว่า สอน รีวิวการออนไลน์กับคนอื่น EP 1 ครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนครับ บ๊ายบายครับผม